วัดเขตพัฒนาราม ตำบลหนองงูแก้ว อำเภอศรีบุญเรือง วัดหนองบัวลำภูเฮา มาเด้อกินข้าว
กำลังจะให้ตีเจ้าค่ะ รสชาติคือเก่าบ่เจ้าค่ะ
อันไหนก็คุณแม่
รสชาติคือเก่า
คือเก่า คือเก่าอยู่ ปานผู้เก่าเฮ็ด
ผู้เก่าเฮ็ด
คือว่าไปคุยมันยังกุน
ฝันอยู่เลยค่ะ
ฝันว่า
ฝันว่าเห็นพระเจ้าเหนือว่าขึ้นตั้งรถ แย่ว่าจะขึ้นตั้งรถใช่ไหมคะ
กินคุยเข้ามาไงมันยังแซ่บ
ไม่ยัง
ไม่ยังล่ะ ลูกหลาน
หลานอีหลี
ไม่ยังล่ะ
ใส่ขนม
หวาน
โอ้ยบ่เป็นหยังหรอก
หวานใส่คุณยาย เออ บ้านบ้านเฮาเด้ คุณน่ะหลวงพ่อ คนมันคนบ้านเฮา
<laughs> เอาหลานมาลาบ่
แม่น
ลูกผู้ใดก็ว่า
ลูกบักอันอุ้มอยู่ดอก
ต้มติด
อยู่ ยายตุ้มอยู่ เพราะว่านางบ่ดี
นั่งก็นั่งเก็บบ่ได้คือกัน
ยายเฒ่าบ่ได้ไปเกี่ยวของลูกของหลานบ่
บ่จ้า แต่ลูกแต่หลานไปเฮ็ด ผู้ข้าไปเฮ็ดบ่ได้ดอก
เออ ไป ไม่ได้ไปปลงไปจมคาถาให้เขาเนาะ
ปลงก็บ่ได้ปลง
ติ
บ่มีการปลงสีอย่างเดียว
มีแต่สีนำเลยคู่มื้อนี่
สมัยทุกมื้อเนาะ
ก็คือโบราณเลยเนาะ
บ้านล้านจะว่า
บ่มีแหกบ่มีขวัญเนาะ
แต่ก่อนย่าเฒ่าเด้
ย่านแต่ฝน
สิตีที่หยังเพิ่นไปเฮ็ดก่อนนี่ ไปจมคาถาให้ก่อนผู้เฒ่าแต่ก่อนน่ะ
พระอาจารย์เกิดทันอยู่บ่ค่ะ
เอาย่าเฒ่าเพิ่นพาเฮ็ดอยู่
บ้านเดียวกัน
บ้านเดียวกัน
บ้านเดียวกันกับเพิ่น อยู่บ้านฝายหิน แต่มาผัวกัน
โอ้ อ๋อ แล้ว
คนบ้านนี้เด้
อ๋อ อ๋อ แล้วไป
อ๋อ
อ๋อ
โอ้ย เบิ่งดู เบิ่งดู เฮ้ย เฮ้ย จริงอ่ะ
ยายเพิ่น ยายเพิ่น
ว่าสิเอาโชคมาให้คุณแม่น่ะ
เพิ่นอยู่บ้านพุ่น
โชค
เพิ่นเอาโชคมาปัน
เอาโชคมาปัน
ครับ เอาโชค สาธุ ไปครับ เอาโชคมาเร็ว ได้โชคดี
สาธุไว้อย่างเราอันว่าโชค
เอาคุณแม่
แม่หนู
อ๋อ ให้แม่ยายล่า
เออ เอา
ของยายล่าใบนั่น
โอ้ย มันบ่คือกันบ่
บ่ มันบ่คือกันอยู่ตัวหนึ่ง
บ่คือกันเด้ยาย บ่คือกัน
แม่นอยู่บ่
แม่น
มันสิออกอายุผู้ขานี่บ่คุณอาจารย์
เบิ่ง
75 บ่
จ้า 75
เอา อู้ โชคไปโชคเพิ่นเอา
ว่ามันสิอันนั่น บ่คือกัน
เอา ยายเฒ่า 75 เนาะ
จ้า
อ๋อ นั่นล่ะ คิดว่า
คิดว่า นำเลยแม่
นำเลย 25 บาท 28 บาท
ตามนั้นล่ะ ใช่อยู่ค่ะ บ่นำ 14 บาท
มันได้ขาย นำเลยก็ตี 24 บาท ได้ขาย ยาวเหรียญ ยาวเหรียญ
คุณแม่ลาบแซ่บคือว่าวันไปเกี่ยวข้าว
บ่ได้ไปเกี่ยวข้าว บ่ ถ้าหลานใหญ่กว่านี้หน่อยหนึงไปอนุบาล
น้อยก็รับโรงเรียน
จ้ะ จักหน่อยก็ฮอดเวลารับ
มันได้ซื้อมวนเนาะ คุณแม่ลาบแซ่บ
แต่เรานี่ล่ะเป็นผู้เฮ็ด ทำวัดอยู่เดี๋ยวนี้
คันใส่เลือดกินนำบ่ได้คือกันนี่
บ่ใส่
นี่ๆ สูตรนี่แหละแซ่บ เราบ่ใส่น้ำปลาเด้ เราใส่เกลือ สูตรเด็ด
ใส่เกลือมันสิ ใส่น้ำปลามันสิคาว ลาบเนื้อ ก้อยเนื้อ มันสิหอม
แม่จะจือเอา
เฮ้ย หนูกินยังล่ะ
ธรรมาสน์โบราณ ธรรมาสน์ไม้ฮาก ไม้ฮากได้ผู้เฒ่ามาประดิษฐ์ประดอย เฮ็ดธรรมาสน์ ฮ่มไม้ฮ่มไหลในต้นพิกุล ต้นลำไยเด้อ ปลูกไว้เดิ่นวัดเดิ่นวาเนี่ย เย็นดีขนาด มันฮ่มตลอดปี เป็นใบเขียว เขียวชอุ่ม อยู่เดิ่นวัดเดิ่นวา เดิ่นบ้านเดิ่นซองก็ดี ปลูกไว้นี่ อันนี้ต้นพิกุลกับที่เห็นมาก็ต้นลำไย นี่วัดโบราณเฮาสิมีฮ้านเอาพระลง ในช่วงหน้าออกพรรษาที่เห็นแบบนี้ ตามวัดต่างๆ นี่ที่เห็นฮ้านตั้งเทียน ใต้ฮ่มโพธิ์ เป็นเด็กน้อยนักเรียนก็แล่นไปหาเล่น ตามวัดตามวา นี่เดิ่นวัดเพิ่นมันร่มรื่นดีดี ประตูโขงวัดเขตพัฒนาราม วัดเขตพัฒนาราม แต่ว่าใส่สังกะสีสีนี่มันสิจางลง ที่แรกสีแดงงามๆ เด้นี่ เดี๋ยวมายกช่อฟ้านำเพิ่นอยู่ ได้ยกฉัตรนำเพิ่นอยู่ ถ้าเอาสีขาวได้แฮ่งสีงาม มันบ่จืดนะ แต่เป็นสีขาว อันนี้ประตูโขงเข้าวัด วิหารกินนะจาโร กินนะจาโร น่าสิเป็นชื่อของเจ้าอาวาสผู้เพิ่นพาเฮ็ดนี่นะ ฮ้างแล้วเพแล้ว เป็นหอพระพุทธ อยู่กลางวัด เฮ็ดใหม่ๆ ก็สิงามอร่ามโพดละ ตอนนี้ก็เป็นเสื่อมสิ้นสลายไปตามยุคตามกาลเวลาของมัน หลังคาก็พังแล้ว รอแต่เพิ่นสิบูรณะเฮ็ดใหม่ อันนี้คือหอพระพุทธ หอระฆัง ไว้เฮ็ดตามวัดอีหลี คือวัดนี่มันเป็นวัดบ้านน้อยๆ วัดน้อย วัดน้อยแล้วก็บ้านน้อยอีก วัดบ่พอ 100 หลังคา ประมาณ 30-40 หลังคาเรือน หอระฆัง หอกลองเพลตีกลองแลง เฮ็ดตามบ้าน เฮ็ดตามวัด แบบว่าบ่ง่ายๆ แต่บ่งบบ่หลายนะ เฮ็ดพอได้ใช้ ประจำวัดเขตพัฒนาราม
มันบ่มีคนแจกมันก็อาจจะแจกมา
หลวงพ่อสิร่วมบุญกฐินนำเนาะ ร่วมบุญกฐินด้วย
ผมเอาร่วมนำเหรอ
ครับ สาธุ
สาธุ สาธุ
ศาลาหลังเก่าของเพิ่น หลังนี้เพิ่นสิทุบออก เพิ่นกำลังสิสร้างอันใหม่ นี่ สร้างหลังนี้ใหญ่ ใหญ่คัก ใหญ่เติบ บ่แม่นใหญ่คัก ก็คืออยู่ในระหว่างการก่อสร้าง เฮ็ดโครงเรียบร้อย แอ้มเรียบร้อย หน้าต่างบ่มี พื้นบ่มี แอวขันบ่ทันได้พร้อม มีพระพุทธรูปแล้ว ฝ้าเพดานบ่ทันได้มี ฝาผนังวาดบ่ทันได้มี ร่วมกันสร้างต่อไป